ครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ เราจะตั้งขาหยั่งคู่เรา แบบง่ายๆ โดยไม่ใช้แรงเยอะนะครับ บางท่านก็ตั้งขาหยั่งคู่โดยเหยียบขาหยั่งคู่ลงไป แล้วก็ดึง รถขึ้นตรงๆใช่ไหมครับ บางทีแบบนั้นเราใช้แรงเยอะใช้แรงมาก บางทีเราอาจจะปวดหลังได้นะครับ แต่ผมมีวิธีเวลาเราตั้งขาหยั่งคู่รถมอเตอร์ไซค์โดยไม่ใช้แรงเยอะ เดี๋ยวไปรับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ บางท่านบางทีจะตั้งขาหยั่งคู่รถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ บางทีเรากดขาตั้งไปแบบนี้ แล้วเราก็ดึงขึ้นแบบนี้ เราใช้แบบนี้บางทีเราใช้แรงเยอะนะครับ เราทำแบบนี้บ่อยๆบางทีเราอาจจะปวดหลังปวดขาได้นะครับ แต่ผมมีวิธีเวลาเราตั้งขาหยั่งคู่รถมอเตอร์ไซค์โดยไม่ใช้แรงเยอะ เดี๋ยวมารับชมเลยนะครับ เราเอา ขาตั้งเดี่ยวเราลงแบบนี้นะครับ พอเราเอาขาตั้งเดี่ยวเราลงได้แบบนี้แล้ว เราดึงรถ มอเตอร์ไซค์เข้าหาตัวเราแบบนี้นะครับ เราก็เหยียบ ขาหยั่งคู่เราลงไปแบบนี้นะครับ พอเหยียบไปได้แบบนี้ เราก็ดันรถเราตั้งตรงเลย เห็นไหมครับ รถมอเตอร์ไซค์เราก็ตั้งตรงได้แบบง่ายๆ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราเอาขาตั้งเดี่ยวเราลงแบบนี้ก่อน พอขาตั้งเดี่ยวลงได้แบบนี้แล้ว เราก็ดึงรถเราเข้าหาตัว หาตัวเราแบบนี้ พอดึงรถเข้าหาตัวได้แบบนี้ เราก็เหยียบ ขาตั้งคู่เราลงแบบนี้ พอเราเหยียบลงได้แบบนี้แล้ว เราก็ดันรถเราขึ้นไปตรงๆ เห็นไหมครับ วิธีนี้ไม่ใช้แรงเยอะเลย ไม่ใช้แรงมากเลย ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ